รื่องราวของความซี้ของคนในวงการบันเทิง บางคนเนี่ยบางคู่คุณผู้ชมอยู่คนละสายงานเลย อย่างเช่นบางคนเป็นตลกมาสนิทกับแบบว่า
อา นักร้อง
ดารานักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกคู่น่ารักหมดนะคะ ที่สำคัญเวลาเจอ FC เนี่ยโอ้โหสร้างรอยยิ้มกันโอ้โหมากมายจริง ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
ไปดูคู่แรกกันเลยนะคะ คู่นี้ต้องบอกว่าหลายคนเซอร์ไพรส์นะ
อืม
คุณเบลคณิษฐาแล้วก็คุณเบลล่ารานี
อุ๊ยสองเบลเลยเหรอ
มายังไง
จริงนะคะ เป็นคู่ซี้ต่างวงการจริง ๆ นะคะ คุณเบลภรรยาของก้องห้วยไร่แล้วก็นางเอกดังเบลล่ารานี
อืม
คือหลายคนจะเอะว่าเอ๊ะเขาเจอกันได้ไงเนี่ยค่ะ
อืม
ตามภาพเลย เขาไปขึ้นคอนเสิร์ตกันมา
อ๋อ
หมู่ 2ของพี่โน้ตอุดมนั่นแหละค่ะ ซึ่งหมู่2ครั้งนี้นะคะ ก็มีคุณก้องห้วยไร่แล้วก็คุณเบลคณิษฐามาร่วมแจมด้วยค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สาวเบลเนี่ยติดสอยห้อยตามสามีมาร่วมแสดง แล้วก็เจอเบลล่าที่ฉันเคยสัมภาษณ์เขาบอกว่าเจอตอนแรกก็อุ๊ย
ค่ะ
เกร็งๆเหรอ
นางเอกดังนะเนาะ
อืม
เขาสิคุยกับเฮาอยู่บ่
ข้อยย้านบ่กล้าคุย
ใช่ แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชมเบลล่าเป็นคนทักเบลก่อน
เฮ้ย โอ้เลิศ
ค่ะ
เราบอกว่ามาถ่ายรูปกันสิคะนู่นนั่นนี่เราเมามอย
เออเราก็ไม่เก่งนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะ
จริงแล้วก็กลายเป็นว่าเขาสนิทกันแล้วคือเบลบอกว่าจริงๆเบลล่าเป็นคนขำนะ
คนดังมาทักเราก่อน ค่ะ
ค่ะ
นางอ่ะชอบดูตลกเวลาอยู่เบื้องหลังอ่ะคอนเสิร์ตดูตลกแล้วนางเก็บมุกไว้เลยติ๊ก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 นะคะแล้วที่สำคัญค่ะสาวเบลเขายังเคยเขียนชื่นชมความน่ารักของเบลล่าออกสื่อด้วยนะคะว่าเป็นนางเอกดังแต่วางตัวดีที่สุดคือกลายเป็นคู่ซี้ต่างวงการไปเลยแล้วน่ารักคือกันเด้อ
เออ อา อืมค่ะ เออน่ารักทีเดียวคุณผู้ชมค่ะอะมาต่ออีกคู่กันบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นฝ่ายชายบ้าง ระหว่างโจอี้ภูวศิษฐ์คุณผู้ชม เจ้าของเพลงฮิตนานาทอง
หน้าทอง
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
คาถา ไหล
เออคุณผู้ชมค่ะเขาก็มีเพื่อนซี้เหมือนกันเป็นนักร้องเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ามันคนละแนวกัน อันนี้เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังสนิทกับลำเพลินวงศกร แม้ว่าคู่นี้จะจับไมค์ร้องเพลงคนละแนวค่ะแต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลายมาเป็นคู่ซี้กันก็คือ
คือ
กีฬาฟุตบอลเพลินมากเล่นฟุตบอล
ทีมเดียวกันน้ำบ่อ
นะคะเป็นกีฬาสุดโปรดของทั้งคู่เลย
ค่ะ
ทำให้คู่นี้ค่ะแชร์โมเมนต์ความสนิทสนมกันเวลาอยู่สนามฟุตบอลคุณผู้ชมมีทั้งมุมเตะบอลแบบแมนๆนะคะมีทั้งนั่งคุยกันพูดกันตามภาษาเพื่อนกันแล้วก็ทำเอาแฟนคลับทั้งคู่เนี่ยพร้อมใจกันเชียร์ว่าอยากจะเห็นคู่นี้มาทำเพลงด้วยกันหน่อยไหมล่ะเล่นกีตาร์มวนอีกคนนึงเล่นพิณอุ้ยจักแล้ว
โห ชันเข่าเลยอ่ะ นี่ เขาเล่นพิณคู่กันฉันเคยฟัง
โอ้โหสุดยอด
มันเลิศมากเสียงหวานมากเลยอ่ะ
แฟนๆรออยู่
ใช่ค่ะคู่ซี้ต่างวงการคู่สุดท้ายก็เป็นคู่ที่หลายคนบอกอุ๊ยไม่น่าจะโคจรมาเจอกันแต่ก็มาเจอกันได้นี่พี่เบิ้ลปทุมราชนะคะเหล่า FC บอกว่าเคมีคู่นี้เข้ากันมากพี่เบิ้ลกับน้องชาลอตคุณผู้ชม
อา
คือสไตล์ยียวนกวนประสาทของเบิ้ลนี่นะขยันหยอกขยันหยอดนะขยันกันเหลือเกินแล้วก็ปล่อยมุกฮาโบ๊ะบ้ากันตลอดแล้วมาเจอกับน้องชาลอตคนสวยบอกเลยว่าชาลอตเนี่ย ไม่ใช่เหยื่อของพี่เบิ้ลนะจ๊ะ
อา
หนูก็สู้คนค่ะพี่แซวมาแซวกลับไม่โกงนะแล้วคู่นี้อีกอย่างนึงที่เหมือนกันคือเขาเป็นสายมูทั้งคู่
เออ ค่ะ เออใช่
แล้วบังเอิญไปมูสำนักเดียวกันอีก
อืม
พากันลงนะหน้าทองพี่ก็ปังน้องก็ดังนะจากความสนิทสนมของทั้งคู่เบิ้ลก็เลยขอชวนน้องสาวคนนี้เล่น
อืม
MV ให้พี่หน่อยชื่อเพลงว่าพี่ชายเปิดตัวมาก็ปังสมใจคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ยอดวิวปาไป2 ล้านกว่าวิวแล้วนะ
โอ้
แล้วเบิ้ลก็แอบเมาส์ด้วยแอบชมสาวชาลอตค่ะบอกว่าน้องฟังเพลงพี่ด้วยนะแล้วก็ชมให้น้องฟังด้วยชม
เออ
เออ
ผ่านมาเลยว่าเนี่ยตัวจริง
อืม
โอ้โห
หน้าจอหลังจอนิสัยดีมาก
อ๋อ
จิ้นได้แต่ว่าจิ้นในแบบพี่ชายน้องสาวครับเพราะว่าเราต่างคนต่างให้เกียรติกันและกันในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แล้วเวลาไปสักการะบูชาอาจารย์ด้วยกันหรือว่าวันที่ออกงานด้วยกันผมจะชอบแกล้งน้องผมเรียกน้องว่าชาลั่นชาลั่นชาลั่น มันจะชอบลั่นหัวเราะตลอดเวลาเห็นหน้าผม น้องน่ารักมากครับน่ารักนิสัยดีมากครับ
เป็นตาหักเนาะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
น่ารัก